ในเส้นทางรถไฟสายแม่กลองก็มีรถที่เคยใช้งานอยู่หลายรุ่นนะคะ ตั้งแต่รถจักรไอน้ำเรื่อยมาจนถึงรถดีเซลราง THN NKF และก็มีอยู่รุ่นหนึ่งที่หลายๆ คนอาจจะไม่เคยเห็น แต่ก็เคยได้ยินชื่อกันมาบ้าง นั่นก็คือ รถดีเซลราง TEIKOKU
สวัสดีครับนิกเกิ้ลพาทัวร์
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่อนุสรณ์สถานของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และบิดาทั้ง 3 เหล่าทัพค่ะ อยู่ที่ตำบลบางระกำอำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐมค่ะ อนุสรณ์สถานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และพระบิดาสามเหล่าทัพเนี่ยนะคะ ก็จะมีพื้นที่กว้างมากเลยค่ะ บรรยากาศเนี่ยร่มรื่น เงียบสงบ อยู่ติดกับแม่น้ำท่าจีน เหมาะกับการมานั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจ ชมธรรมชาติ และวิวเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ มีเรือโดยสารแล่นมาในแม่น้ำท่าจีนให้ดูด้วย บรรยากาศเนี่ยดีจริง ๆ เลย อนุสรณ์สถานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และพระบิดาสามเหล่าทัพเนี่ยอยู่ริมแม่น้ำท่าจีนค่ะ ใกล้ องค์การบริหารส่วนตำบลบางระกำสร้างเพื่อเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบิดาสามเหล่าทัพ อันได้แก่ จอมพลพระเจ้าบรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าจิรประวัติวรเดชกรมหลวงนครชัยศรีสุรเดชพระบิดาแห่งกองทัพบกไทย จอมพลสมเด็จพระบรมวงศ์เธอ พระเจ้าจักรพงศ์ภูวนาถกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถพระบิดาแห่งกองทัพอากาศไทย และพลเรือเอกพระเจ้าบรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์พระบิดาแห่งกองทัพเรือไทย ใกล้ๆกันเนี่ยก็จะเป็นอนุสรณ์สถานของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชสำหรับใครที่มาเที่ยวที่นี่ก็แวะสักการะบูชากันได้ค่ะ ถัดมาก็จะเป็นกรมหลวงชุมพรค่ะ แต่ก่อนเนี่ยเราเคยมาที่นี่แล้วครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าเข้ามาไม่ได้ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยน้ำท่วมค่ะ เห็นไหมคะ ร่องรอยของระดับน้ำท่วมเนี่ยยังมีให้เห็นอยู่เลย และที่เราจะพามาดูในวันนี้ก็คือซากของรถดีเซลราง TEIKOKU อยู่ที่นี่เลยค่ะ มาแอบซ่อนอยู่ตรงนี้นี่เอง หาอยู่ตั้งนาน
Oh, you're so funny.
ด้านหลังเนี่ยนะคะ ก็เป็นรถดีเซลราง TEIKOKU ที่เคยวิ่งในเส้นทางสายแม่กลองค่ะ มาจอดอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนประวัติคร่าวๆของรถดีเซลราง TEIKOKU คันนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 6 คันด้วยกัน ตั้งแต่หมายเลข D3 ถึง D8 ผลิตโดยบริษัท TEIKOKU ประเทศญี่ปุ่น และนำเข้ามาใช้งานในปีพ.ศ. 2502 ค่ะ โดยเมื่อวันที่ 13 ธันวาคม 2502 เนี่ย ก็เปิดการเดินรถธรรมดาดีเซลราง TEIKOKU ระหว่างสถานีคลองสานถึงสถานีวัดสิงห์ ต่อมาวันที่ 27 ธันวาคม พศ 2502 ก็เปิดเดินรถด่วนดีเซลราง TEIKOKU ระหว่างสถานีคลองสานถึงสถานีมหาชัย และสถานีบ้านแหลมถึงสถานีแม่กลอง พร้อมกับเปิดเดินขบวนรถธรรมดาดีเซลราง TEIKOKU ระหว่างสถานีคลองสานถึงสถานีรางโพนั่นเองค่ะ เครื่องพ่วงเนี่ยก็จะเป็นแบบ ABC หรือที่เรียกกันว่าขอสับค่ะ ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นก๊อกลมและ jumper ซึ่งจะมีตัวอักษรภาษาอังกฤษเขียนอยู่เลยนะคะ ว่า Morio ต่อมาเนี่ยเรามาดูสีตัวรถกันดีกว่าค่ะ สีเดิมด้านบนเนี่ยเป็นสีขาวล้วนค่ะ ส่วนด้านล่างเนี่ยเป็นสีน้ำเงิน แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นสีเดิมของตัวรถหรือเปล่านะคะ นี่ล่อนสนิมขึ้นแล้วค่ะ รถ TEIKOKU ชุดนี้นะคะ คาดว่ามี2คันที่ทำหน้าที่เป็นหัวลาก โดยมีห้องขับทั้งสองฝั่งแบบรถจักรเลย เมื่อถึงปลายทางเนี่ยก็จะทำการสับเปลี่ยน สลับรถที่มีห้องขับมาอยู่อีกฝั่งนึงค่ะ แหม่เป็นที่น่าเสียดายเลยที่รถคันนี้เนี่ยเป็นเพียงรถพ่วงหรือคันตาม เลยไม่ได้มีเครื่องยนต์และห้องขับให้ดูกันเลยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและรับชมคลิปใหม่ๆ ของช่องนิกเกิ้ลพาทัวร์ด้วยนะคะ
เดี๋ยวมาดูช่วงล่างกันต่อเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นมุมบนหลังคานะคะ เดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปด้านบนกันนะคะ นี่ ด้านบนก็จะประมาณนี้นะคะ ด้านบนเนี่ยสภาพก็ยังดีอยู่เลยนะคะ ในส่วนของพื้นเนี่ยเขาก็ปูกระเบื้องไว้ค่ะ เท่าที่ทราบมาเนี่ยเขานำมาตกแต่งใหม่ค่ะ เพื่อที่จะทำห้องสมุดนะคะ แต่ว่าเท่าที่เห็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยดูทรุดโทรมไปมากเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ฝั่งทางซ้ายเนี่ยก็จะเป็นอ่างล้างหน้า และฝั่งทางด้านขวามือเนี่ยก็เป็นห้องขับถ่าย เดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างแล้วนะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ก็ใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย